เก็บเกี่ยวที่พืชที่เขาเก็บกัน อันเนี้ยที่เขาไปส่ง quest guild นะครับกระดานกิลนะครับสิบทีละนะครับ อันนั้นก็จะมี seaweed นะครับ มี kelp มี algae นะครับ สามอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันจะใช้หนักๆตอนที่เราเลเวลหกสิบนะครับ พวก quest board guild เนี่ยมันจะเริ่มมาถามแล้วเริ่มขอไอตัวหญ้าสามชนิดนี้นะครับ เสีย stamina หนึ่ง stamina ต่อหนึ่งคลิกนะครับ ต่อหนึ่งคลิกนะ ฉะนั้นถ้าเราลองเทียบกับตัวหญ้าไฟไฟ grass นะครับไฟไฟ grass ที่แพงที่สุดที่ที่เขาไว้ออฟแมวอิสลูดในประดับนะครับวับออฟธาตุ อันเนี้ยยี่สิบทียี่สิบ stamina ได้หนึ่งต้นเนาะอันนี้หนึ่ง stamina ได้หนึ่งต้น ฉะนั้นถ้าเราคูณยี่สิบดูนะครับในตัว kelp seaweed หรือ algae มันจะตกของเซิร์ฟผมนะเซิร์ฟ Ayothaya Ayothaya นะครับ คูณยี่สิบดูจะตกได้ประมาณ พันหกร้อยนะ พันหกร้อย เพชรแดง ฉะนั้น พันหกร้อย อันนี้ได้ พันหนึ่งร้อย นะครับ คูณยี่สิบนะครับ แต่จะคลิกเหนื่อยหน่อยนะ ก็จะได้กำไรประมาณประมาณห้าร้อยนะครับห้าร้อยนะใช่ไหมห้าร้อย สี่ถึงห้าร้อยโดยประมาณนะครับ ต่อ หนึ่ง ต่อยี่สิบ stamina ต่อยี่สิบ stamina คุ้มกว่าครับ คุ้มกว่า เก็บอันนี้คุ้มกว่านะครับ ถ้าเก็บเกี่ยวเลเวลห้านะครับ อ่าฮะตามนี้เลยตามนี้ เก็บเกี่ยวเลเวลหนึ่งนะครับ ไม่ต้องคิดมากเลย ที่คุ้มที่สุดก็จะเป็นพวกสาม สามเอ่อออฟแมวในที่เมืองพร ออฟแมวที่เมืองพรแน่นอนครับ ก็คือ Chattering Shroom ทับวายแล้วก็ Arcane Flower พันหนึ่งร้อยต่อต้นนะครับ ซึ่งก็ไม่เท่ากับการเก็บไอ seaweed kelp และ algae อยู่ดีนะ อืม ว่าแล้วเดี๋ยวว่าจะไปเก็บเหมือนกันนะ เก็บเกี่ยวนะครับ เมทาด้วยนะครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวนะผมจะเก็บเกี่ยวเนาะไปเก็บเกี่ยวให้ดูสักหน่อยนะครับ ปึ๊บ มันเก็บได้หรือยัง เก็บไม่ได้ ยี่สิบสอง นาทีทำไมผมถึงเก็บอันนี้นะ เพราะว่าคุ้มที่สุดนะครับ เก็บเกี่ยวอันนี้คุ้มที่สุดนะครับ ขายเป็นเพชรแดงได้เยอะที่สุด นะครับ แต่มันมันเหนื่อยไง มันหนึ่งต้นเนี่ยหนึ่ง stamina นะ เนี่ยหนึ่งต้นหนึ่ง stamina นะครับ หนึ่งต้นคือคุณต้องคลิกแบบเมื่อยอะ เมื่อยแต่แม่งคุ้มสุดนะครับ แต่เมื่อยนะครับ เนี่ย เก็บทีละต้นแม่งเสียแค่หนึ่ง stamina เองนะ หนึ่ง stamina เนี่ยผมมีสามร้อย stamina เนี่ยผมเก็บได้สามร้อยต้นเก็บไปเหอะชีวิตนะครับ แม่ง เก็บจนนิ้วหงิกอะนะครับสวัสดีคุณนิรันดร์ด้วยนะครับยินดีต้อนรับครับ Ticc channel นะครับ เดี๋ยวพวกคลิปเก่าๆเนื้อหาสาระนะครับ ลองผมจะพยายามอัพทยอยลงใน Youtube นะครับ ลงใน Youtube นะ แนะนำนะช่วงนี้ถ้าใครยังไม่เก็บเกี่ยว ผมอยากให้เก็บเกี่ยวนะ อืม ผมอยากให้เก็บเกี่ยวนะครับ ค่อนข้างคุ้มที่สุดนะ ตอนนี้มันมันดำเนินมาถึงกลางเกมแล้วนะครับ คนส่วนใหญ่อัปเกรดจนครบแล้ว ไม่มีใคร อัปเกรดไม่ไม่หกสิบแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอัปเกรดครบแล้วนะครับร้อยแล้วบางคนอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนส่วนใหญ่ก็จะเหลือออฟแมว ตอนนี้คนส่วนใหญ่จะมาทำออฟแมวกันนะครับ ก็ออฟแมวก็คือการเก็บเกี่ยวนั่นเองนะ พี่จะดูยังไงครับ ถ้าเก็บเกี่ยวในในในถ้ำ delay สามวิ เก็บในถ้ำเนี่ยครับ ในถ้ำคือเก็บเกี่ยวเลเวลห้าถูกไหมครับ คุณคนเก่ามันไม่ดี ก็ ไม่มีฝนตกครับ ต้องบอกงี้เลย เก็บเกี่ยวในถ้ำใน underwater เนี่ย ไม่มีฝนตก ฉะนั้น มันต้องรอครับ มันต้องรออย่างเดียวเลย ไม่มีไม่มีทางอื่นเลยครับ ต้องรออย่างเดียวเท่านั้นเลยครับ นะครับ ต้องเก็บเลเวลอะไรอะครับ อันนี้คือเก็บเลเวลห้าครับผม เก็บเลเวลห้าครับ เลเวลห้าผมผมเก็บเกี่ยวเลเวลห้าแล้วนะ สตรีมเมอร์หลายๆคนไม่แนะนำให้ไม่ค่อยแนะนำเก็บเกี่ยวถูกปะใช่ไหมสตรีมเมอร์หลายๆคนแนะนำให้ไปตกปลาในตอนแรกนะครับ ซึ่งตอนนี้มันเลยจุดนั้นไปแล้ว มันเลยจุดนั้นไปแล้วนะในส่วนตัวที่ผมมองนะครับ ตอนนี้ผมมองว่า จุดที่คุ้มที่สุดเนี่ยคือเป็นเก็บเกี่ยวนะครับ เก็บเกี่ยวนะเคลียร์ dungeon เลยก็ได้ซึ่ง rot water โอ้โห ต้องลงอีกแล้ว ตกปลาอีกห้าโอเค ตอนนี้เก็บเกี่ยวคุ้มที่สุด ตอนนี้เอาไปทำอะไรครับ ส่ง quest ใน guild guild ครับ ส่ง quest guild อันนี้ครับ guild order นะครับ ส่ง quest guild นะครับ เนี่ย พวกเนี้ยมา เอ้ผมไม่มีว่ะ ผมไม่มีนะครับ มันจะบางทีมันจะสุ่มขอมานะครับ สุ่มขอมาแล้ว เราไม่มีเราก็ต้องไปดึงในตลาดถูกไหมซึ่งต้นหนึ่งเนี่ย อ่ะผมให้ดู ต้นหนึ่งเนี่ย seaweed กับ kelp เนี่ยต้นหนึ่งเนี่ยมันแปดสิบเลยนะ ต้นละแปดสิบนะครับ เราเสียหนึ่ง stamina ใช่ไหมต่อการเก็บหนึ่งต้น ถ้าสมมติเราเก็บเกี่ยวปกติเราจะเสียยี่สิบ stamina ยี่สิบ stamina เอาไปคูณกับแปดสิบนะครับ ได้พันหกร้อยเพชรปีกแดง กับการไปเก็บไปเก็บตัวพวกตัวออฟแมวนะครับ มันได้ให้พันหนึ่งร้อย ฉะนั้นเราจะกำไรอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย นะ สี่ถึงห้าร้อย เพชรปีกนะการเก็บอันนี้แต่มันจะเหนื่อย คุณต้องมานั่งกดทีละคลิกอะนะครับ เนี่ยทีละคลิกคุ้มกว่านะครับ แต่เหนื่อย แต่เหนื่อย แล้วอนาคตเห็นเขาว่ากันว่านะสั่งเซิร์ฟเซิร์ฟเอ่อเซิร์ฟตัว เนเมซิส อันเนี้ยขาดตลาดนะครับผม อันเนี้ยเห็นว่าเห็นว่าขาดตลาดเลยนะ มีการจองซื้อกันด้วยนะครับ ตัว kelp กับ seaweed นะ แล้วก็ algae นะครับ ขาดตลาดเลยนะ ถึงกับขนาดขาดตลาดเลย แพงด้วยนะครับ ก็ถ้าสายขยันแล้วกันนะครับสำหรับสายขยันก็มาเก็บครับ เสียทีละหนึ่ง stamina ในการเก็บนะครับ เออแล้วก็ไอ้แรกอันนี้นะครับแลกเทศกาลนะครับแลกเทศกาล แลกเทศกาลนะครับ แนะนำให้แลกอันนี้นะเพื่อนๆ ผมแลกไม่ครบสิบกล่องนะเสียดายมากๆนะครับ เสียดายมากๆเลยนะ ให้แลกอันนี้นะครับแลกอันนี้นะ ผมแลกไม่ครบนะ เสียดายมาก ผมไปแลกไอตัวหินตีบวกนะตอนนั้นช่วงนั้นตีนะเออแต่ก็แต่จริงๆ อันนี้ก็คุ้มนะครับ แลกเป็น Enrich Oridecon มันก็แพงดีนะครับ แพงอยู่นะ อืม แนะนำให้แลกเก็บอันนี้ไว้ทำไมถึงให้แลกนี้นะครับ มันไม่มีขายครับผม มันหาไม่ได้นะ มันหาได้จากแค่ก่อนกล่อง เค วี เอ็ม อย่างเดียว หาไม่ได้นะครับ พวกเนี้ย ไอพิมพ์ลายขยายขั้นหน้าเนี่ยนะครับ หาไม่ได้ หาซื้อไม่ได้ในตลาดนะครับ ไม่มีใครขายนะครับ แล้วก็เอาไว้อัพอาวุธเงาคุ้มอยู่นะครับ แล้วก็ drop จาก เค วี เอ็ม กับบอสกิลบอสในดันกิลอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ค่อนข้างหายากมากๆนะหายากมากๆนะ เลยต้องให้แลกเก็บไว้นะครับ ผมขาดอยู่ตั้งเท่าไหร่อ่ะสามกล่องนะครับ แลกไม่ถึงนะเสียดายอยู่ อืมคำนวณพลาดนะครับ เอ่อใช้หนึ่ง stamina หนึ่งเองเหรอครับ เพิ่งทราบต้นออฟแมวยี่สิบใช่ครับผม คุณสืบพงษ์ใช่ครับ ที่ที่พี่เก็บมันทำอะไรได้ ที่พี่ที่ผมเก็บนะครับ ก็คือเอาไว้ส่งตัว Q order ครับ ตัว Q order ครับวีระคุณวีระเทพ ถ้าคุณวีระเทพ ถึงเลเวลหกสิบ นะครับ มันจะเริ่มขอต้นพวก kelp เนี่ยต้นพวกนี้นะครับ ต้น เนี่ย seaweed kelp แล้วก็ตัว algae นะครับสามอย่างนี้สามต้นเนี้ยสามต้นนี้นะครับ ซึ่งเป็นเก็บเกี่ยวเลเวลห้านะ พอใครก็ตามเริ่มเลเวลหกสิบเมื่อไหร่นะครับ ตัว guild order เราอะเวลาเราส่งกิลอะส่ง quest guild อะมันจะเริ่มขอต้นพวกนี้ครับ แล้วคนส่วนใหญ่ก็คือจะต้องมาดึงจากตลาดถ้าไม่มี แล้วเราก็ต้องเป็นคนทับทำหน้าที่ครับ demand supply ครับ เสริมในตลาดครับ ขายให้เขาครับแม่เฮ้ยมันมีคนมาเก็บว่ะเฮ้ย มันมีคนมาเก็บกับผมแล้ว เฮ้ยใครวะเนี่ย เฮ้ยน้องดาบ <laughs> น้องดาบใช่ไหม <laughs> มาเก็บกับพี่ ชื่อป่าไม่รู้ป่ะผมก็ไม่รู้นะแต่น่าใช่คนในเพจผมหรือเปล่าในลูกเพจ เฮ้ย เฮ้ยไม่เอา ไปเก็บต้นอื่น <laughs> มามามาเก็บด้วยกันมาเก็บด้วยกันน้องดาบ เอ่อที่จกที่จกมาขายลงราคาต่ำสุดเลยไหมครับที่จกมาคือที่อันนี้เหรอ เอ๊ะที่เรียกเรียกว่าจกกันเลยเหรอครับเออเก็บเกี่ยวไหมฮะมนคุณม่อนฮะ คุณม่อนอันนี้เก็บเกี่ยวครับผม เอออันนี้เขาเรียกว่าเก็บเกี่ยวจกกันเลยเหรอครับเรียกว่าจกเหรอครับเออผมจะขายราคาไม่ต่ำสุดนะค่อนข้างงกครับผมเป็นคนขี้เหนียวนะครับ ก็ที่จริงๆมันมีอยู่ในตลาดเลยนะขายเก้าสิบหกอยู่นะครับผมขาย ซี บี เก้าสิบหกอยู่ขายตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่ได้เลยอุ้ยเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวอะไรเนี่ยได้อะไรไม่รู้ครับโอ้โห mission complete ครับเก็บจนรากงอกครับผม โอ้โหคนเขาเห็นใจครับได้รับตราประดับ Gardening Master เลยครับโอ้โหเก็บจนรากงอกครับแม่โคตรเท่ครับอันนี้โอ้โห เก็บจนรากงอกครับโอ้โห เออเอาใส่ดิครับผมรออะไรโคตรเท่ใส่เลยอันนี้มีคนน้อยคนนะผมว่าจะได้เนี่ยนี่ เออกันไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ นะฮะ เรียกว่าเรียกจกใช่ไหม จริงๆขายต่ำสุดก็ยังคุ้มอยู่เลยนะจริงๆคุณคุณม่อนถ้าเราหิวถ้าเราแบบขัดสนจริงๆต้องการเงินจริงๆนะขายที่ราคาตัดราคาก็ได้ถ้าเราจะเอานะขายตัดราคายังคุ้มเลยเนี่ยผมเปิดเครื่องเลขดูนะครับ ถ้าเราขายตัดราคานะขายตัดราคาก็คือแปดสิบแปดถูกป่ะแปดสิบแปด แปดสิบแปดนะครับคูณยี่สิบนะครับ ยังพันเจ็ดหกสิบเลยยังพันเจ็ดหกสิบเลยก็คือยังสูงกว่าตัวออฟแมวอยู่ดีนะ ก็ยังสูงกว่าตัวออฟแมวอยู่ดีนะครับก็คือคุ้มอยู่ดีอ่ะก็ยังคุ้มอยู่ดีนะครับถ้าเราขายราคาที่แปดสิบแปด เออก็แล้วแต่ครับจะจะตัดราคาก็ได้นะแล้วแต่ถ้า แต่ถ้าเราไปตกปลาใช่ปะอ่ะเพื่อนๆอาจถามว่าเอ้ยพี่พี่ถ้าเทียบกับออฟแมวถ้าเทียบกับตกปลาล่ะพี่เออตกปลาราคาถ้าตกปลาคุ้มกว่าไหมนะไปดูตกปลาครับที่เลเวลห้า ที่เลเวลหกเลเวลห้าอ่ะเลเวลห้าก็คือ Vulcan Fish ปะ Vulcan Fish อ่ะ Goldfish Goldfish เนี่ยเก้า เก้าร้อยสี่สิบหก ถูกไหมเก้าร้อยสี่สิบหกนะครับแต่ อันเนี้ยหนึ่งตัวละเก้าร้อยสี่สิบหกคือสิบ stamina สิบ stamina นะครับได้เก้าร้อยสี่สิบหกแต่ทีเนี้ย ไอ้ตกปลาเนี่ยมันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกปะ ของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนเราเก็บเกี่ยว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นตกปลามันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมีเปอร์เซ็นต์อยู่ผมเฉลี่ยให้เลยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อการตกหนึ่ง หนึ่งร้อย stamina หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะได้ปลานะครับหนึ่ง ฉะนั้นตกหนึ่งร้อย stamina เราจะได้ปลาหกตัวถูกปะเราจะได้ปลาหกตัวหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย stamina คือตกได้สิบทีตกได้สิบทีเราจะได้ปลาหกตัว หกตัวหนึ่งร้อย stamina อ่ะถ้าเราเทียบกันต่อหนึ่งร้อยนะครับต่อหนึ่งร้อยนะหนึ่งร้อยนะครับ เราเอาหนึ่งร้อยนะครับคูณแปดสิบแปดนะครับ จัดอยู่ที่ แปดพันแปด อ่าจะอยู่ที่ แปดพันแปด แต่ถ้าเราไปตกปลาเมื่อกี้คือ Goldfish ใช่ปะ Goldfish น่าจะแพงที่สุดมั้งผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะน่าจะใช่นะครับ Goldfish Goldfish ชิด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  fish Goldfish เก้าร้อยสี่สิบหก Night Pearl เท่ากันนะ Goldfish Night Pearl เก้าร้อยสี่สิบหกทั้งคู่นะครับ เราจะได้หกตัวเนาะ เห็นไหม ต่างเห็นปะครับ หกตัวนะครับได้ ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบหก นะครับเมื่อกี้เก็บเกี่ยวผมคูณร้อยเห็นไหมได้ แปดพันแปด ฉะนั้น the best ครับเก็บเกี่ยว the best นะครับ the best ณตอนนี้ นะครับเอ่อ Goldfish มันใช้ตกตกเท่าไหร่อ่ะ โต Goldfish นะครับใช้ที่เลเวลสี่เอง จริงๆก็จะพูดจะเทียบเทียบก็ไม่ถูกเท่าไหร่นะ อันนี้มันเอ่อตอนนี้มันใช้เก็บเกี่ยวเลเวลห้านะครับฉะนั้นต้องไปดูตกปลาที่เลเวลห้าเท่ากันเนาะ ตกปลาที่เลเวลห้าตกปลาเลเวลห้ามันไม่มีไม่มีอะดิมันไม่มีอะไรดีอะดิอ๋อนี่ไง Goldfish เลเวลสี่อ๋อนี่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  Mystic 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 Mussel อ่ะเราไปดูก็ได้เอาไอ้นี่ก็ได้ Butterfly Butterfly Covey อ่า Butterfly Covey ไปดู Butterfly Covey อาจจะอาจจะได้นะอันนี้ <coughs> ไม่ชัวร์ Butterfly Covey โอ้โหถูกกว่าเดิมอีกใช่ป่ะแปดร้อยยี่สิบสี่เมื่อกี้ Goldfish เท่าไหร่นะ Goldfish เท่าไหร่ Goldfish เก้าร้อยสี่สิบหก Butterfly แปดร้อยยี่สิบสี่อีกนะครับ Goldfish คุ้มสุดนะครับถ้างั้น ก็ถูกแล้วนะคำนวณเอาตัวปลาที่แพงที่สุดเลยนะครับมากดเครื่องคิดเลขให้ดูนะครับเพื่อนๆผมบอกเลยนะช่องผมอะสายสายหาจุดคุ้มทุนที่สุดนะมาดูช่องผมเนี่ยนะครับแนะนำมีประโยชน์แน่นอนนะครับแล้วก็แนะนำไม่ค่อยจะเหมือนชาวบ้านเท่าไหร่ด้วยนะ เอ่อ เพชรเราจะไปหาจากไหนครับเติมครับผม <laughs> คุณทิพงศ์ครับเติมครับ ถ้าคลิปนี้ใช่และช่องนี้โดนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยขอบคุณครับผม